เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์ mu ประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Mu Freedom นะครับกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขานะครับใน S ที่ ห้าสิบห้า เปิดวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมกลับมาอีกครั้งต้อนรับฤดูหนาวอีกแล้วนะฮะในเดือนมกราคมนี้ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้อากาศค่อนข้างแปรปรวนนั่นเองนะครับมาแล้วครับผมคลิปรีวิวประจำสัปดาห์วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์แนวสมดุลจัดแจกหนักบักน้อยเล่นยาวๆนะครับผมเซิร์ฟ ห้าสิบห้า แล้วนะ Mu Freedom นะครับผมรีวิวกันมาเนิ่นนานจริงๆ เซิร์ฟนี้มีเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับเรื่องความสมดุลเสถียรนั่นเองทุกคนฮะเพเดยูไลเซิร์ฟนี้ หนึ่ง นาทีได้รับ หนึ่งพัน diamond ครับของจะแจกฟรีครั้งแรกเด้งเข้ามาในตัวแล้วนั่นเองนะครับผมนี่จะเต็มคาราเบลเหมือนกันนะเซิร์ฟแนวนี้ของจะแจกนะครับมีของแลกต่างๆแจกมาเยอะมากเลยนะครับแจกพวกแรกเครื่องประดับนะครับแลกสัตว์ขี่นะฮะพูดแจกมาสองตัวฟรีมีตัวแรกคือปีศาจเงากับสัตว์เทพพยัคฆ์ขาวนะฮะแจกมาฟรีตัวนี้ออฟห้าเลยนะทุกคนฟรีนะครับการแลกพูด วี ไอ พี จะแจกมาฟรีหีบสุ่มโจ๊กเกอร์ วี ไอ พี แจกฟรีเหมือนกันนะครับแล้วก็เหรียญแลกชุดมิวนะครับเหรียญแลกอาวุธต่างๆกล่องสุ่มพวกของแฟชั่นจะแจกมาฟรีด้วยเช่นกันนั่นเองไม่ว่าจะเป็นหีบสุ่มปีกรอยเท้าเครื่องประดับต่างๆชุดแฟชั่นจะแจกมาให้เราฟรีรวมถึงของอัปเกรดตัวในหลายๆฟังก์ชันครับหีบสุ่มแห่งแต้มแจกฟรีนะครับหีบสุ่มแห่งตาก็ฟรีนะครับหรือว่าจะเป็นหินแกนเวทฟื้นสติฟังก์ชันแจกฟรีถุงช้อปปิ้งแจกมาจำนวน สามร้อย นั่นเองนะครับมีของอัปเกรดหีบสุ่มหินหลากสีนะครับกล่องสุ่มปีกแฟชั่นหรือว่าจะเป็นหีบสุ่มสัตว์ขี่นะครับผลไม้จะแจกมาหนึ่งร้อยลูกทุกสีนะครับหนึ่งลูกเก็บสะสมได้เพิ่มหนึ่งร้อยแต้มถาวรนั่นเองนะครับมีความสำเร็จแจกมาให้เราฟรีด้วยนะครับชื่อเสียงด้วยฟรีนะครับมีตาประทับ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อยเท่าฟรีนะครับกล่องฉายาต่างๆแจกฟรีขั้นต้นครับตัวนี้แจกมาจำนวนห้ากล่องนะให้เราใส่สวยหล่อเท่เริ่มต้นได้เลย Magic Crystal วิญญาณดาวจะแจกมาฟรีเช่นกันปีกละที่สองฟรีนะครับอุปกรณ์เริ่มต้นใน Mu Freedom จะแจกมาฟรีเป็นขั้นเจ็ดนะฮะบวกสิบห้าตัวนี้ติดโชค lucky แจกมาเป็นออฟสองครับออฟเกี่ยวกับป้องกันรวมถึงอาวุธสองมือครับจะแจกมาฟรีตัวนี้เป็นขั้นแปดครับบวกสิบห้าให้เราทั้งเซตเลยของจะแจกฟรีครั้งแรกมีประมาณนี้ใน Mu Origin Freedom นะฮะก็ถือว่าครบเครื่องนะครับทุกคนมีพูดผลไม้อุปกรณ์นะครับของแฟชั่นของแรกของอัปเกรดตัวครบเครื่องเลยครอบคลุมในลูกเล่นเซิร์ฟเวอร์สไตล์นี้ก็ถือว่าเป็นเซิร์ฟที่แจกไม่ใช่น้อยเลยนั่นเองนะครับของสุ่มเนี่ยพวกของแฟชั่นเปิดใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ มีหลากหลายฮะ เครื่องประดับชุดต่างๆของแฟชั่นแฟชั่น แต่งตัวตามไลฟ์สไตล์ตัวเองเลยนะครับ เขาแจกมาฟรีเช่นกันนี่ครับ แต่ละอย่างก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับของแจกเริ่มต้น โอ้โห เดี๋ยวนะ เฮ้ย เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ชุดแฟชั่นครับ นี่ทุกคนดู โอ้โห สิบกว่าชุดได้เลยนะ เลือกใส่แบบสบายเลยอ่ะ อย่างเยอะครับ นี่ฮะ โอ้โห อันนี้ชุดอะไรเนี่ย นักรบสังหารนะครับ ชุดแพนด้า ชุดเบสบอลนะครับ หรือว่าจะเป็นชุดคลาสสิก จะแจกมาฟรี นี่ ชุด miracle นะครับ ตัวนี้ก็ฟรีเช่นกัน สามารถแต่งตัวตามไลฟ์สไตล์นะครับของตัวเองได้เลย ชุดโจรสลัดนะครับ ของจะแจกฟรีครั้งแรกใน Mu Freedom มีประมาณนี้ เพิ่มเติมกิจกรรมในเซิร์ฟเวอร์ฮะ กิจกรรมในคาก็ยังจะแจกฟรี เป็นพวก diamond ครับ นี่เป็นไง โอ้โห ทองทงทองแท่งนะครับ ถุงช้อปปิ้งนะ เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ จดหมายเชิญงานเฉลิมฉลองนะทุกคนแจกมาเป็นกิจกรรมแรกอีเวนต์แน่ๆเลยตัวนี้ แล้วก็จะเป็นการแลก วี ไอ พี นะครับ ฉายา วี ไอ พี นะ หินแกนเวทพื้นสติของอัปเกรดเขาก็จะแจกมาฟรีนะ ในเทศกาลคา เจ็ด วันครับจากการล็อกอินในเซิร์ฟเวอร์ครับ ได้รับเป็นคริสตัลกันแตกครับ คริสตัลสร้างนะฮะ เหรียญทองวิเศษ ของอัปเกรดตัวในหลายฟังก์ชันครับ เทศกาลรวบรวมในเซิร์ฟเวอร์กิจกรรมอีเวนต์นะฮะ สายอีเวนต์ห้ามพลาด choice นี้ครับ เก็บผสมของจากบอส monster เอามาแลกของได้เยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะของอัปเกรดตัวสำหรับสายอีเวนต์รวบรวมอยู่ในนี้เลยทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ magic crystal วิญญาณดาว ของอัปเกรดเลื่อนขั้นสัตว์ขี่นะครับ รวมถึง อี พี ขั้นเทพครับ หลายๆฟังก์ชันรวบรวมอยู่ในนี้ รวมถึงฟังก์ชันอัปเกรดใหม่ล่าสุดก็มีให้เราเลือกแลกสะสมเอามาอัปเกรดตัวละครเพื่อเพิ่มความโหดมากยิ่งขึ้นล่างสุดก็เป็นพูดนะครับ โหดประมาณหนึ่ง พูดปีศาจตัวนี้ออฟห้าเลยนะ ออฟห้าติดโชค lucky ครบเซตเลย และของพรีเมียมนะครับ choice นี้ก็เป็น choice สำหรับสาย top up เติมเงินนะฮะ แลกของพรีเมียม แลกยันแลกชุดนะครับ แลก diamond แลกเป็นบัตรรายเดือนนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกยันป้องกันตัวสายโหดครับ สูงสุดอยู่ที่ขั้น แปดสิบ ทุกคน ค่าพลัง สี่ล้านหกแสนนะฮะ ตัวนี้บวก buff ค่า เอส พี อยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเป็นยันที่ค่อนข้างโกงนะ ต้องใช้คำนี้ค่อนข้างโกงเลยนะครับ โปรโมชั่นเติมเงินทุกวันได้รับเป็นของแลกซะส่วนใหญ่ของอัปเกรดตัวนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์คืออาวุธทุสวรรค์ฮะ ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ในเติมรายวันจะได้รับของชิ้นนี้ เป็นของเลอค่าครับ ของ rare นะฮะ ในกิจกรรมนี้นะ เติมเงินสะสมนะครับ ได้รับเป็น diamond ของแลกซะส่วนใหญ่ เติมเงินสะสมวันได้รับเป็นตัวโหดที่สุดก็คือพูดนั่นแหละนะครับ เติมเงินสะสมครบ สี่ แล้วก็ ห้า วันนะครับ ได้รับเป็นสัตว์ขี่มังกรเทพเจ้า เป็นพูดนะครับนี่ปีศาจจอมโหดออฟห้าเพิ่มความใส่ธาตุ สามสิบจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ กิจกรรมราชาเติมเงินในเซิร์ฟเวอร์ครับได้รับของ rare ที่สุดพูดโหดที่สุดปีศาจ queen ค่าพลัง เก้าพันสองร้อย ออฟคุณสมบัติต่างๆค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยตัวนี้นะครับออฟห้าเพิ่มความใส่ธาตุ สามสิบห้าจุดศูนย์ นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นพวกสัตว์คงสัตว์ขี่ต่างๆนั่นเองนะครับโปรโมชั่นเติมเงินครั้งเดียวได้รับเป็นทองแท่งเหรียญทองวิเศษกันแตกนะหอย วี ไอ พี ตัวนี้สุ่มได้รับฟรีเลยนะทุกคนมาสุ่มได้เลยเพชรก็สามร้อยนะครับสุ่มนะฮะโอ้โหวันหนึ่งสุ่มได้ร้อยครั้งเลยเหรอใช่ไหมโอ้เยอะเฮ้ยตัวนี้สุ่มฟรีน่าเล่นนะ โหสองร้อยครั้งอ่ะนี่ผมได้รับเหรียญบิตคอยน์แบบยั่วๆเลยนะเนี่ยหกร้อย สามร้อยเพชรนะครับซึ่งเพชรเด้ง หนึ่งพัน เนี่ยผมว่าสุ่มสบายเลยนะกิจกรรมนี้สายเวนต้องชอบ choice นี้แน่ๆเลยต่อไปเป็น choice แรกครับทุกคนฮะแลกรวบรวมอยู่ในนี้เลยแลกแบบ วี ไอ พี แบบฟาร์มนะครับแลกอาวุธชุดนะครับรอยเท้าปีกนะครับแบบ วี ไอ พี แบบฟาร์มก็มีนะฉายา วี ไอ พี ก็มีฟาร์มนะครับก็มีนี่ชุดแบบฟาร์มนะครับปีกแบบฟาร์มหรือว่าจะเป็นแลกชุดป้องกันแลกอาวุธโจมตีมีความโดดเด่นพิเศษนะครับในระดับขั้นสูงก็มาเลือกแลกได้ครับตัวนี้กระบี่ทูตสวรรค์ขั้นสิบสี่คุณสมบัติติดตัวพิเศษเพิ่มความแสบ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับมองข้ามป้องกัน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสโจมตีเป็นเลิศ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นอาวุธอีกหนึ่งอย่างนะรวมถึงชุดป้องกันมีให้เราเลือกแลกเลือกเล่นหลากหลายสายอาชีพนั่นเองนะครับมีแลกพูดแลกสัตว์ขี่แบบฟาร์มแบบ วี ไอ พี นะครับข้างล่างเป็นกิจกรรมสุ่มนะฮะไม่ใช่ดิเขาบอกว่าเป็นหีบสุ่มฉายาใช่ครับแลกเป็นกล่องสุ่มฉายานะครับตัวนี้เป็น choice ฉายาแล้วนะข้างล่างนะครับเป็นข้างล่างเป็นกิจกรรมตอบแทนผู้เล่นนะครับทุกคนใช้จ่ายสะสมราชาใช้จ่ายมอบของขวัญราชามอบของขวัญครับราชารับรางวัลแย่งซื้อบ้าบอเทศกาลเท่าตัวนะครับสวัสดิการต่างๆนี่คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับในกิจกรรมคาเทศกาลใน Mu Freedom นะครับก็ถือว่าครบเครื่องนะสายฟาร์มสายอีเวนต์สาย top up นะครับมีให้เลือกแลกหลากหลายกิจกรรมเลยนะครับค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับลูกเล่นแนวเล่นยาวๆเล่นลื่น smooth smooth นะครับไอเทมมีค่าก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชื่นชอบในลูกเล่นสไตล์นี้ เอส ที่ห้าสิบห้า ใครที่โดนนะจัดได้เลยลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปของ drop monster จุดนี้เป็นจุดที่เรารีวิวกันมาเนิ่นนานแล้วก็ฟาร์ม monster เป็น เวลามาหลายปีแล้วนะครับตรงนี้เป็นจุดประจำของเรานะฮะซึ่งเราทำเป็น routine อยู่แล้วนั่นเองนะครับนี่ของ drop กลางๆเลยนะทุกคนครับกลางๆเลยนี่ฮะ ซัดไปหนึ่งตัวล่วงไปเลยครับนี่เป็นไงโอ้โหของ drop นี่น่าสนุกนะครับนี่ เก็บแบบ สบายๆนะสบายๆประมาณนะผมรายละเอียดทั้งหมดใน Mu Freedom S ห้าสิบห้า ใครชื่นชอบถูกใจลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปจัดได้เลยนะครับส่วนท้ายคลิปวิดีโอเหมือนเดิมเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวในช่องผมด้วยคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ